สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับหรือ BDOM นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Black Desert Mobile นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เอาเท่าที่ผมนึกออกแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญสำคัญ นะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,500 บาทนะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับยังไงก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ ต่อมาเราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับเกมนี้เป็นเกม mobile แน่นอนเล่นได้ทั้งใน mobile แล้วก็เล่นได้ทั้งในคอมนะครับ โปรแกรมนะครับ Emulator เนี่ยที่ผมเลือกใช้ในการเล่นเกมนี้นะครับสำหรับตอนนี้ ก็คือ LD Player นะครับผม BlueStacks ก็เล่นได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าผม on เกมอื่นอยู่ผมก็เลยใช้ LD Player ในการเล่นจอนี้นะครับผม การเดินนะครับจะเป็นเดินด้วยโหมดของ WASD นะครับ LD Player เนี่ยสามารถปรับแล้วก็เซตได้เลยนะครับผมเพียงแค่คุณกดด้านขวาบนนะครับคุณกดขึ้นมาเนี่ยคุณก็เลือกได้เลยว่าจะเป็น WASD หรือว่า จะเป็นการเล่นแบบ ที่เขาเรียกว่า LOL Mode นะครับผมเลือกเอาเห็นไหมครับเนี่ยถ้าผมกด LOL Mode เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าผมกด WASD มันก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อมันไม่เห็นนี่หว่าก็เอาเป็นว่าไม่เป็นอะไรนะครับช่างมัน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาปุ่มโชว์ออกไปแล้วนะครับผม ยังไงก็ไปลองกดดูเองแล้วกันนะครับมันอยู่ทางขวาบนนะครับมันจะไม่เห็นอยู่ในจอนี้นะครับผม โอเคนะครับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเลยก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะบอทได้ตอนประมาณเลเวล13นะครับผมเลเวลประมาณ13เนี่ยมันจะสามารถบอทได้ส่วนตอนเลเวล1ถึงเลเวล13เนี่ยคุณก็ ก่อนที่ถึง13คุณก็เก็บไปก่อนนะครับยิงด้วยมือนะครับเล่นด้วยมือไปก่อนพอ13แล้วมันก็จะเริ่มสบายนะครับแล้วก็แนวทางการเล่นนะครับแนะนำว่าให้ทำ quest ไปเรื่อยๆชิวๆนะครับเนี่ยคุณแค่กดปุ๊บนะครับมันก็จะไปให้คุณแล้วนะครับผมก็อธิบายไปคร่าวๆระหว่างที่มันกระต๊อกไปนะครับผม ระหว่างที่มันวิ่งไปก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า quest เนี่ย มันวิ่งไปให้เองนะครับและเมื่อถึงจุดเนี่ย เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับมันก็ จะลงให้เราเองเลยด้วยแล้วเราก็ตีมอนนะครับส่วน Black Desert ใน mobile เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่า ม้ามันจะตายนะครับเพราะมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับถึงมันจะวิ่งลุยไปตรงไหนก็เถอะนะครับม้าไม่ตายนะครับไม่ต้องกลัว แล้วก็ มีอะไรอีกอะสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะมีแจกมาตอนแรกเนี่ยคือ1ตัวนะครับเป็น tier 1ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีแจกอีกตัวหนึ่งนะครับเราต้องใช้แต้มในการซื้อนะครับผม ผมหยุดก่อนดีกว่านะ โอเคลงมานะครับมันจะต้องใช้แต้มในการซื้อนะครับผม ก็คือ จะเรียกว่าแต้มยังไงดี กดรูปบวกที่ตรงสัตว์เลี้ยงเลยนะครับนี่เห็นไหมครับแมวตัวนี้นะครับผมบางคนก็บอกว่า200ลูกบ้างแหละบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมีแจกตรงนู้นตรงนี้บ้างแหละนะครับแต่เอาเป็นง่ายๆว่าเนี่ย ผมเล่นณตอนนี้นะครับมันใช้400ลูกในการแลกนะครับผมคุณก็แลกมานะครับคุณก็จะกลายเป็นว่ามีแมว2ตัวนะครับตอนแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แมว tier 1ไปก่อนนะครับผม3ตัวพอเรามี3ตัวครบแล้วเนี่ยเราค่อย up tier มันขึ้นไปก็คือการ up ระดับขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ skill นะครับเกมนี้เนี่ยเรากดหน้า skill ขึ้นมาเราสามารถเลือกใส่ได้นะครับตรงนี้นะครับติดตั้งทักษะสมมุติว่าคุณไม่อยากใส่ skill นี้นะครับคุณอยากจะเอา skill เตะใส่คุณก็คลิกแล้วก็มาจิ้มในรูนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยน skill คุณก็คลิกลบนะครับแล้วก็ไปเอา skill นี้มาใส่นะครับถ้าคุณอยากเอา skill นี้ใส่ นะครับผม แล้วแผง skill เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับเหมือนกับว่าเป็น stand 2อันนะครับสลับไปมานะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นแผงบนก็จะมีแค่4 skill นี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแผงล่างก็จะมีแค่4 skill ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับระบบ skill นะครับแล้วก็ skill เนี่ยเวลาเราเก็บมอนไปนะครับผมมันก็จะมีคัมภีร์ drop ลงมานะครับเราสามารถเอาไป up skill ได้นะครับผมอย่างเช่นผมกดทั้งหมดเลยเข้าไปเห็นไหมครับเนี่ยหลอดสีตรงเนี้ยเหลืองๆเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปถ้าเกิดว่ามันเต็มมันก็จะกลายเป็นเลเวล14นะครับผมมันจะ drop จากมอนหรือทำจาก quest ได้มาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับผมส่วนไอ้แต้มกลมๆเนี่ยผมบอกแล้วนะว่าต้องเก็บไว้ประมาณ400นะครับเพื่อแลกแมวนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นระบบ skill ต่อมานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกเลยนะครับก็คือระบบของบ้านนะครับหรือว่าฐานนะครับเนี่ยมันจะอยู่ไอคอนจะอยู่ทางขวาบนนะครับจะเป็นรูป เต็นท์เนี่ยนะครับแล้วก็มีธงนะครับเรากดเข้าไปเลย มันก็เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นระบบ gathering อ่ะหรือว่าระบบฟาร์มของเราเองแต่เป็นระบบฟาร์มแบบปิด นะครับ เราสามารถสร้างได้นะครับผมฐานทัพนะครับฐานบัญชาการของเรานะครับเราจะสร้างอะไรเราจะสร้าง ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างสิ่งก่อสร้างเราก็เลือกขึ้นมาเลยครับเนี่ยที่พักนะครับสวนครัว สถานที่ทำการค้านะครับที่ควบคุมสัตว์นะครับโรงงานการค้านู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงสกัดนะครับผม หรือว่าโรงอุปกรณ์นะครับพอเราสร้างแล้วเนี่ยมันก็สามารถทำพวกอาวุธได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเรายิ่งขยายขึ้นไปนะครับหรืออัปเกรดขึ้นไปมันก็จะทำของม่วงได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยของม่วงเนี่ยสร้างได้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจำเป็นที่เราจะต้องแบบว่าไปนั่งเฝ้าประมูลอย่างเดียวนะครับมันสามารถสร้างได้ผมก็เพิ่งเล่นวันเดียวเองนะครับผมก็เล่นเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็เล่นตามปกติเล่นแบบไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าผมเคยเล่น Black Desert ใน PC มาก่อนแต่ผมบอกเลยแม่งไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับซากปรักผักพังเนี่ยอย่าลืมลงนะครับผมมันจะใช้ ไอ้แต้มอันนี้นะครับผมเนี่ยไอ้แต้มที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่มันเอาไว้ลงนะครับ ห้องนักรบโบราณนะครับหรือจะเรียกว่าซากใช่ป่ะ ประตูเนี่ยซากปรักผักพังโบราณนะครับเราก็ควรจะลงทุกวันนะครับซึ่ง มันจะมีแยกอยู่นะครับเห็นไหมความยากนี่คือ gear score นะครับทางขวา สมมติว่าคุณมีไม่ถึง480เนี่ยคุณก็ลงได้แค่อันแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีเกิน480มาคุณก็จะลงอันต่อไปได้เนี่ยครับระดับ3ใช้ 1,250 เห็นไหมตอนนี้ผมมีอยู่ 1,343 นะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น 1,650 เนี่ยผมก็ไม่สามารถลงได้จนกว่า gear score ของผมจะถึงนะครับผมอันนี้คือในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับแต่ผมรู้ว่ามันมีวิธีที่แบบว่าสามารถชวนเข้าได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เขาแบบว่าเติมแพ็กเกจนู่นนี่นั่นนะครับแล้วสามารถดึงเพื่อนที่ gear score ไม่ถึงเข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับเอาไว้ก่อนนะครับอย่าลืมมาลงนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกในส่วนหนึ่งก็คือกวาดล้างนะครับผมเรียกว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆดิสโก้นะครับผมซึ่งกวาดล้างเนี่ยเวลาเราลงไปเนี่ยสมมติว่าผมลงความยากระดับ1ไปแล้วพอรอบต่อไปที่ผมจะต้องลงเนี่ยมันก็จะต้องเป็นระดับ2นะครับผมเห็นป่ะระดับ2เขาก็จะบอกเอาไว้อยู่ว่า gear score คุณต้องมีเท่าไหร่คุณถึงจะไหวถ้าเกิดว่า gear score คุณน้อยไปมันก็จะสู้ยากขึ้นนะครับหรือคุณจะเพิ่มความยากขึ้นได้นะครับให้ดันเพื่อความมันหรือว่าความได้อรรถรสของคุณนะครับผม โอเคนี่ก็เป็น2ส่วนที่แนะนำไว้แล้วก็ฐานนะครับอย่าลืมมาทำนะครับแล้วก็พวกคนงานอะไรพวกนี้นะครับพยายามอย่าปล่อยให้ว่างนะครับพยายามหางานหาการให้มันทำ นะครับเนี่ยเรากดคนงานขึ้นมาระหว่างที่เราบอทหรือเราเล่นไปเนี่ยเราก็เข้ามาทำพวกนี้ด้วยนะครับมันสามารถเข้าออกได้เลยเห็นไหมครับทางขวาบนกดประตูก็ออกไปข้างนอกครับผม ก็แค่นี้นะครับนี่คือผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะอันนี้คือในส่วนของ นะ เราจะเรียกว่าอะไรเดีย ค่ายของเรามันเป็นค่ายส่วนตัวที่เราจะต้องสร้างนะครับลงนู่นลงนี่ลงนั่นแล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับระบบ skill นะครับแล้วก็ระบบทำ quest นะครับแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อย quest มันง่ายครับพอเรามี bot แล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่า chill มากนะครับมันจะเพลินมากแล้วผมเล่นทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลามันมีเครื่องหมายตกใจนะครับพยายามกดเช็คนะครับทางเนี่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ขีดขีด3อันขวาบนนะครับคุณกดเข้าไปนะครับเวลามันมีขึ้นมาเครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับคุณกดเข้าไปนะครับคุณกดรับทั้งหมดแม่งเลยนะครับผมมันก็จะรับให้คุณเองนะครับผมแค่นี้เองนะครับของพวกนี้เนี่ยเข้ามากดรับเรื่อยๆนะครับพยายามดูไว้นะครับเกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีพวกแจ้งเตือนเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีพวกจดหมาย มันจะมีจดหมายแจ้งเตือนมาตลอดเวลาเราอัพอะไรผิดสมมุติว่าเป็นลูกกระดิ่งขวาบนเนี่ยมันจะมาเตือนเราทันทีเลยเนี่ยคุณได้รับเหรียญโบราณนะ คุณสร้างไอ้นั่นเสร็จนะคุณทำ quest นั้นได้นะ ของที่เราสั่งทำไว้เสร็จแล้วนะหรือว่าของที่เราประมูลเอาไว้นะครับเนี่ยนะครับผมจองสินค้าธนูไว้เห็นไหม อ้าวนี่ได้แล้วนี่ว่าโอเค ผมได้ธนูมาแล้วนะครับก็คือมันมีอันนี้พูดถึงระบบตลาดเลยแล้วกันนะครับระบบตลาดเนี่ยเป็นระบบตลาดแบบรวมสามารถ pre-order ได้สมมุติว่าเนี่ยผมไปสั่งสร้อยอันนี้เอาไว้เนี่ยผมเสียเพชรม่วง15อัน ก็รอไปนะครับจนกว่ามันจะมีคนลงแล้วมันก็หลุดเข้ามาที่เราแล้วมันก็จะเป็นเหมือนธนูของผมเมื่อกี้นี้ที่ผมได้มานะครับแค่นั้นเองสมมุติว่าคุณต้องการอยากจะได้ เอาเป็นอาวุธเสริมแล้วกันนะเป็นกิจแล้วกันนะครับคุณก็เลือกเลยนะครับกิจสีฟ้านะครับหรือว่า คุณจะเอากิจสีม่วงเนี่ยมันไม่มีขายเห็นไหมผมอยากได้อันนี้นะครับผม เนี่ยกิจคัตลัสเนี่ยครับผมก็กดสั่งจองนะครับ เนี่ยเงินผมมีอยู่เท่านี้ใช่ไหมครับผมก็เลื่อนราคาสูงสุดเลยนะครับเผื่อบางทีราคามันดีดเปลี่ยนไปนะครับผม ก็ซื้อแม่งเลยนะครับไม่ใช่เด็กสั่งจองผมก็กดสั่งจองเห็นไหมครับเงินมันหายไปแล้วมันก็จะไปอยู่ในรายการสั่งจองถ้าเกิดว่ามีคนลงขายให้เราเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ที่รับสินค้าจองซื้อนะครับผมอย่างมาธนูเมื่อกี้นี้ที่ผมรับมาเลยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเวลาคุณเล่นมาตอนแรกนะครับผมแนะนำว่าให้คุณตีบวก15มาเลยเพราะว่าตีบวกเข้าไปให้สูงที่สุดนะครับเพราะว่า gear score ของคุณมันจะขยับมันจะทำให้คุณเนี่ยลงดันนู่นนี่นั่นได้ไม่ต้องกลัวคุณสามารถย้ายได้ผมจะย้ายให้ดูเลยนะครับผมกดที่ภูตดำ นะครับแล้วก็ระบบสืบทอดนะครับสืบทอดเนี่ยเราสามารถ เอาอาวุธที่เราต้องการจะย้ายไปเห็นไหมครับมีโอกาสในการติด 85% ผมว่าสูงนะยังไงแม่งก็น่าจะติดนะครับถ้าเกิดว่าผมย้ายไปใส่ธนูม่วงเนี่ยมันจะลดไป1นะครับเพราะว่าผมบวก15อยู่นะครับเสียเงิน 3,300 ถ้าเกิดว่า ดวงผมไม่ดีมันอาจจะแตกแต่ถ้าดวงผมดีมันก็ติด อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันติดนะครับผมก็สรุปว่าธนูม่วงของผมเห็นไหมครับ มันก็กลายเป็นบวก14แล้วนะครับลดไป1ขั้นอันนี้ก็คือระบบสืบทอดนะครับ ดังนั้นใครที่เล่นมาตอนแรกไม่ต้องงกไม่ต้องกลัวนะครับหินเนี่ยตีแม่งเข้าไปเลยครับผม ตีเข้าไปให้รัวๆเลยนะครับมันสามารถย้ายได้นะครับถึงมันจะเสียมันลดไปแค่1ก็จริงนะครับไม่เป็นไรนะครับเราค่อยตีขึ้นมาใหม่ นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ยากมากมายอันนี้ก็ระบบคร่าวๆที่คุณควรจะรู้เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงส่วนอื่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับมีอะไรอีกอะ ระบบตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเวลามันขึ้นมาทางมันจะขึ้นเหลืองๆเป็นรูปตกใจตรงนี้นะครับคุณก็กดเข้ามาแล้วก็เข้ามารับของกันด้วยนะครับเนี่ย นะครับในแต่ละขั้นมันจะมีบอกอยู่ว่าเวลาคุณผ่านเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็ม้านะครับม้าไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับเกมมันออโต้ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมแล้วเราจะสามารถตีกันได้ก็ตอนเลเวล40นะครับสามารถเปิดแดงได้นะครับก็ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเสี้ยนกระเฮี้ยนกระหือรือมากนะครับผมแล้วก็มีระบบ PVP นะครับระบบสังเวียนนะครับเราสามารถลงได้เลยนะครับใครชอบสังเวียนนะครับใครชอบสนาม อะไรก็แล้วแต่ชอบนะครับผมตามนั้นน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละ ฟังก์ชันในแต่ละโหมดให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวผมลองวิ่งไปนะครับลองไปยิงมอนให้ดูหน่อยแล้วกันนะมันจะมีมอนให้เห็นไหม โอเคพอดีม้าผมมันมี skill พุ่งนะครับผมมันเป็นม้า tier 2แล้วก็ โอเคครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลกันนะครับผมก็ตัดมาตอนนี้แล้วผมลืมไปข้อหนึ่งนะครับผม ก็คือร้านค้าชาคาทูนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าผม บอกไปหรือยังนะครับ
Looking up to check the weather every day.
นี่นะครับผมอย่า ลืมเข้า
Aren't you curious to see what you'll end up with?
มาสุ่มกัน ด้วยนะครับผมในร้านนี้เนี่ย
Welcome. This is the one and only Shakatu shop.
มันจะสามารถสุ่มอุปกรณ์นะครับมีน้องผมเนี่ยมันได้ถึงทองแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมั่วหรือเปล่าแต่ตัวผมเองที่เคยสุ่มอ่ะผมสุ่มได้แค่ ม่วงนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะได้ส้มหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีคนเคยได้ทองนะครับแต่ที่ตัวผมเองสุ่มมาเนี่ยเคยได้แค่ม่วงนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูแล้วกันว่ามันประมาณไหนนะครับมันสามารถสุ่มแบบ10ครั้งเลยก็ได้หรือจะสุ่มแบบทีละครั้งก็ได้เดี๋ยวผมจะสุ่มมือให้ดูนะครับเนี่ยเวลาเรากดสุ่มปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นผมได้มือเขียวไว้ใช่ไหม
Have a good eye there.
สุ่มอีก นะครับแล้วเหรียญข้างบนเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับทำไมดวงมัน เนี่ยเห็นไหมได้มือฟ้าแล้วเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะ ผมลองสุ่ม
One purchase is enough to make anyone become a rich.
ให้ดูประมาณ นี้แล้วกันนะครับโอเคต่อมาเราก็จะมาดูนะครับว่าในตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเวลาเราไปยิงนะครับผมไป เราเข้าไปนะครับตอนเจอมอนเราก็จัดเลย นะครับตามนี้เลยนะครับปุ่มออโต้อยู่ทางซ้ายนี้นะครับผม ง่ายๆไม่มีอะไรยาก อย่างที่บอกครับพอเราออโต้ได้แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสบาย เราก็เล่นตามปกติเลยนะครับผม อันนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเองก็ได้นะครับหรือเราจะขี้เกียจบอทก็ได้ นะครับผมแล้วก็เวลาเราบอทเนี่ยสอนไว้อีกนิดนึงนะครับให้เรากดเข้าไปเพียง3ขีดด้านขวาบนนะครับแล้วกดที่ตั้งค่า นะครับให้เรามาตรงที่เกมนะครับตรงนี้จะตั้งให้มันกดเลือดเองนะครับถ้าเกิดว่า 70% มันจะกดเลือด 50% กดเลือดนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ว่าคุณต้องการแบบไหนคุณต้องการจะให้มันระยะในการโจมตีกว้างขนาดไหนหรือว่าคุณต้องการจะให้มันเข้าโหมดอัตโนมัติตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถเซตได้จากหน้านี้นะครับผมก็ลองเล่นๆกันดูแล้วกัน นะครับก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมี cooldown ในการเก็บของเห็นไหมครับตอนนี้เห็นไหมมีของกองอยู่ดูตรงหมานะครับมันจะมี cooldown รอบหมาสีฟ้าเมื่อมัน cooldown เสร็จมันถึงจะเก็บดังนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกว่า พยายามหาสัตว์เลี้ยงมาให้ได้3ตัวก่อนนะครับผมแล้วค่อยขึ้น tier ของสัตว์เลี้ยงมันจะทำให้เก็บของได้ดีขึ้นหรือไวขึ้น นะครับเวลาเรา auto ถ้าเรามีหมาตัวเดียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า มันจะ รวยช้านะครับเพราะว่าเราต้องมีสัตว์เลี้ยงให้แบบว่าหลายๆตัวนะครับมันจะได้ช่วยกันเก็บเดี๋ยวดูนะครับ พอหลอดสีฟ้าเต็มปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บทันทีเลย นะเห็นไหมครับมันเก็บแล้ว ถ้าเกิดว่าหมาไม่ยอมเก็บใช่ไหมครับเราก็เก็บเองได้เช่นกันนะครับเราก็คลิกนะครับที่ตัวกล่องปุ๊บมันก็จะหยุดยิงนะครับแล้วก็เก็บ ก็แค่นี้นะครับก็เป็นวิธีการเล่นพื้นฐานเบื้องต้นแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ